แล้วก็ร่อนสักนิดนึง นี่ ชิมได้ครับ เพราะว่ากระดูกหมูเนี่ย เราต้มสุกแล้ว แต่ตอนต้มเนี่ยต้องใส่เกลือด้วย ให้มันมีรสชาติในเนื้อในเนื้อกระดูกเนี่ย ถ้าไม่ใส่เกลือมันจะจืดมาก ชิมครับ อืม อืม โอ้ เราจะใส่มะเขือด้วย นี่ มะเขือไม่ต้องให้มันสุกมาก มันจะอร่อยเลย อุ๊ยตอนนี้หนักมากนะนี่ มะเขือไม่ต้องแบบไม่ต้องให้สุกมาก มันกรอบๆบ้าง นี่ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะใส่ นี่ กะเพรา พอมะเขือเริ่มได้ที่นิดหน่อย ใส่ใบกะเพราไปเลย โบบะ ใบกะเพรา กำใหญ่ ขโมยเข้ามา โอเค <coughs> พอ ปิดแก๊สเลย เสร็จแล้วครับ ชิมอีกรอบ ชิมมะเขือดีกว่า รอบนี้ไม่น่าจะสำลักนะ อืม อืม อร่อยกำลังดี อืม อร่อยเลยครับ อื้อหือ โคตรดี บอกเลย กระดูกอ่อนใบพาย หรือกระดูกอ่อนแก้ว กิโลหนึ่งหรือว่าแพ็คหนึ่ง หกพัน หกพันกว่า ใช่วะเออหกพันแหละ หกพันห้าหกพันห้าร้อยวอน
มืดฟ้ามัวดินมาเลยครับ